โอมชานติ วันนี้วันที่ 29 เดือนมกราคมปี 2022 เราจะฟังสาระของเมรีในวันนี้
Essence of today's Murli.
ในสาระบาบาได้พูดว่า ลูกๆที่แสน
Sweet children,
หวานเพื่อที่จะทำตัวลูกเอง
in order to make yourself souls
ให้เป็นดวงญาณที่ปลอดจากโรคภัย
disease,
ให้ศึกษา
study spiritual
การศึกษาทางจิตวิญญาณนี้แล้วทำคน
Enable others to do the same.
อื่น ให้ทำอย่างเดียวกัน
Open
เปิดโรงพยาบาลทางจิตวิญญาณ
Question for today's
คำถามของเมรีในวันนี้
by having
โดยการมีความปรารถนาเดียวใด
one desire, all your
ความปรารถนาอื่นๆของลูกทั้งหมด
other desires be fulfilled.
ก็จะได้รับการเติมเต็มโดยอัตโนมัติ
By having which one desire,
โดยการมีความปรารถนาเดียวอันใด
all your other desires
ความปรารถนาอื่นๆของลูกทั้งหมดก็จะได้รับการเติมเต็มได้โดยอัตโนมัติคำตอบเพียงแต่มีความปรารถนาที่จะจดจำพ่อแล้วจงมาเป็นผู้ที่มี
Have a desire. If you fulfill the desire
สุขภาพดีตลอดกาล
for knowledge,
ถ้าลูกเติมเต็มความ ปรารถนา
all your other desires
ให้กับความรู้และก็โยคะ
be fulfilled.
ความปรารถนาอื่นๆของลูกทั้งหมดก็
Children mustn't have any bad habits.
จะได้รับการ เติมเต็มโดยอัตโนมัติ
Be all
ลูกจะต้องไม่มีนิสัยที่เลว ร้าย ใดจงอยู่
each one of you has weaknesses.
อย่างรอบรัว
You
แม้ว่าลูกแต่ละคนจะมีความอ่อนแอ ลูกก็แน่นอนก็จะต้องทำงานรับใช้บาบาพูดว่า
engage in
เรามั่นหมายตัวเราเองอยู่ในงานรับใช้มากมายเท่าไหร่ความอ่อนแอก็ยังจะค่อยๆถูกเอาออกไปด้วย
Sense for
สาระของคุณธรรมในวันนี้
first point.
จุดแรก อย่าได้เป็นคนผู้ที่รักการพักผ่อน
Don't be loves to rest.
ให้
Be someone who loves to rest.
อย่า ได้เป็นคนผู้ที่รักการพักผ่อนให้มีความสนใจอย่างใหญ่ยิ่งในการทำงานรับใช้
Don't do Spend your
ใช้เงินของลูกกับการทำงานรับใช้อย่างเดียวเท่านั้น
the lives
ให้สร้างชีวิตของมนุษย์แล้วก็ เปลี่ยนพวกเขาจากหนามให้เป็นดอกไม้
change them. Second point, always carry out constructive work,
ให้ จุดที่สอง ให้ทำงานการก่อสร้างไม่ใช่เพียงแค่การทำลายล้างใด
not to destroy.
ๆให้พูดกับตัวลูกเองว่าฉันนั้นกำลังจะไปที่ไหนและฉันกำลังจะเป็นอะไร
Where am I? God's blessing for us
พรสำหรับเราลูกๆในวันนี้ขอให้ลูกนั้นจงมาเป็นตัวของสำนึกรู้
and
และพลังและมีประสบการณ์ของการเปลี่ยนแปลงมีความสุขความเบา
experience happiness by having.
โดยการมีการจดจำที่เต็มไปด้วยพลัง
May you become
ขอให้ลูกนั้นจงเป็นตัวของสำนึกรู้
power
และพลัง
and experience transformation
และมีประสบการณ์กับการเปลี่ยนแปลงความสุขและความเบา
lightness power.
โดยการมีการจดจำที่เต็มไปด้วยพลัง
Powerful remembrance gives
การ จดจำที่เต็มไปด้วยพลังนั้น
double experience.
ให้ประสบการณ์สองชั้นกับลูกๆในเวลาเดียวกัน
On the one hand,
ด้านหนึ่งนั้นจดจำนั้นจะมาเป็นไฟ
remembrance burns
ที่จะเผาทุกสิ่ง
everything. It
มันจะนำการเปลี่ยนแปลงมา
brings transformation.
อีกด้านหนึ่งนั้นจะให้ประสบการณ์ของความสุขและความเบากับลูกๆระเบียบวินัยและการจดจำที่เต็มไปด้วยพลังเช่นนั้นถูกกล่าวว่าเป็นการจดจำที่แม่นยำ
Gives you such discipline who are embodiments of awareness
ลูกๆผู้ที่เป็นตัวของสำนึกรู้
such
และก็มีการจดจำที่แม่นยำและนั้นจะอยู่อย่างเต็มไปด้วยพลังสำนึกรู้นี้นั้นและพลังจะทำให้ลูกนั้นได้รับสิทธิ์ในรางวัลอันดับหนึ่ง
remembrance. Today's slogan is,
คติพจน์ในวันนี้
an experienced person is one
คนที่มีประสบการณ์คือคนผู้ที่หัวใจนั้นแข็งแรงและก็เป็นผู้ใหญ่
An experienced
คนที่เป็นผู้ที่มีประสบการณ์คือคนผู้ที่หัวใจนั้นแข็งแรงและก็เป็นผู้ใหญ่
is one. In order to experience
เพื่อที่จะมีประสบการณ์สภาพของการอยู่ด่างหลอมเข้าไปในความรัก
God's love,
ความรักของพระเจ้านั้นคือพื้นฐานของชีวิตปรามินที่สูงส่งนี้
said,
ได้กล่าวว่าที่ไหนมีความรัก
where there is love, there is
ก็จะมีโลกและก็มีชีวิต
life. If
ถ้าไม่มีความรักแล้วชีวิตของลูกนั้นก็เป็น
is lifeless,
ชีวิตที่ไร้ชีวิตและเป็น
when you found love,
ไร้บ้าน เมื่อลูกนั้นได้พบความรัก ลูกได้พบโลก
whereas the world is thirsty for one drop,
ในขณะที่โลกนั้นกระหายต่อหนึ่งหยดสำหรับลูกๆแล้วความรักของพระเจ้านั้นเป็นสมบัติของลูก
you children, God's love is you children,
ลูกนั้น
God's love is your property. You are sustained
ความรักของพระเจ้าเป็นสมบัติของลูก ลูกนั้น
yes to move
ได้รับการหล่อเลี้ยงด้วยความรักของพระเจ้านั่นก็คือลูกนั้นเคลื่อนไปข้างหน้าในชีวิตดังนั้นให้อยู่หลอมในมหาสมุทรแห่งความรักอยู่เสมออัจฉะโอมชานติ
always.